แม้ชาตินี้ เราจะไม่ได้อยู่ทดแทนพระคุณที่ท่านมีต่อเรา แต่เราจะขออธิษฐานจิต ขอให้ได้เป็นข้ารับใช้ท่าน ทุกๆชาติ แม้ชีวิตของเราหาไม่แล้ว ท่านช่วยส่งเคราะห์จระเข้ที่สระใหญ่ ปล่อยลงสู่แม่น้ำด้วยเถอะนะ อาจจะได้ตายอย่างสงบ ได้เวลาแล้วใช่ไหม เราจะเดินไปสู่หลักประหาร ด้วยตัวของเราเอง
หากจะรักแล้วรักใครก็จงรักเธอ ความรักบันเจิดปริงเพลิดหนักหนา ชีวิตคนเรา นั้นสั้นเหลือขนา อย่ารอช้าปล่อยเวลาให้ผ่านไป หากมีหนี้แล้วขอให้เป็นหนี้รักเธอ ดอกเบี้ยที่เกิดคือพลังรักพิไล รักเธอเสมอ รักเธอจากดวงใจ ยอดพิษสมัยล้อมอยู่ในกายเธอ หากวันใดที่แสงทองของชีวิตผ่า
ไม่ต้องนะท่านกรมวัง
นโลกตระกา
ไม่ต้องปิดตาเราหรอก
รจะมืดครึ้ม
ถึงยังไง โลกใบนี้ก็งดงามในใจเราเสมอ
อย่าเข็นฆ่าฉัน
องค์ไทรงาม
ด้วยความ
แตงอ่อนทูลลาเพคะ
เผารถพระเจ้าค่ะ เผารถพระเจ้าค่ะ เผารถเพชฌฆาต นำพระชายาสู่หลักประหารแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าหญิงแตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริผ่องพัน ทั่วสรรพา